มาถึงการปราบดาภิเษกของเอ่อ ของกษัตริย์อีกองค์หนึ่ง
อืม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 
นะครับก็คือองค์พระเพทราชาพระเพทราชาเนี่ยเราจะเห็นมาอยู่แล้วในเรื่องบุพเพสันนิวาสว่าท่านเนี่ยเป็นขุนนางมาก่อน
อืมอืมอืม
อืม แม่ท่านเนี่ยเป็นพระนม
อืม
ของพระนารายณ์แล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นมาเป็นกษัตริย์ทีนี้เนี่ยลูกท่านที่เคยเป็นขุนนางเหมือนกันเนี่ยกลายเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงก็จิรายุกลายเป็นวังหน้าแล้วตอนนี้อ่าพระเพทราชาก็ขึ้นพอมีการปราบดาภิเษกขึ้นอย่างที่บอกว่ามีการขึ้นเป็นกษัตริย์ในรูปแบบที่ไม่ปกตินัก
อืม อืม ครับ อ่า อืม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  ครับ
อืมก็คือเป็นการยึดอำนาจขึ้นมา
อืม
ทำให้ราชบัลลังก์เนี่ยเป็นทรัพย์ที่ได้มาแล้วก็แอบเป็นทุกขลาภ ย้อนกลับมาเมื่อกี้เราเห็นภาพใหญ่ไปแล้วเนาะอืม
ครับ
เผื่อดูละครบุพเพจะได้สนุกขึ้นจริงมีหลายช่องเล่าไว้แล้วล่ะเล่าไว้ดีกว่าเรามากแต่ว่า
<laughs>
เออเราจะเล่าอีกครั้งเผื่อคนที่มาดูเราแล้วกำลังดูเอ่อพรหมลิขิตอยู่
เออ ฮะ ครับ
อ่ะพระเพทราชานะครับมีลูกเป็นคุณพระเจ้าก๊อตนะครับพระเจ้าก๊อตพระเจ้าเสือนะครับอ่าพระเจ้าเสือมีลูกเป็นพระเจ้าเกรซ
อืม อืมเจ้าก่อน เออ อ่า อ่า
อืมนะครับแล้วก็พระเจ้าเด่นคุณ
เอาพระเจ้า <laughs> อ่า
พระเจ้าเด่นพระเจ้าเกรซกับพระเจ้าเด่นคุณอ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่าพระเจ้าก๊อตไม่มีบทบาทอะไรเลยเขา skip มาเป็นแผ่นดินของพระเจ้าเกรซเลย
อ่าอ่า เอา
พระเจ้าเกรซคือพระเจ้าไทสะนะครับมีเจ้าฟ้าพร
ครับ อืมอืมอืม
นะครับรับบทโดยพระเจ้าเด่นคุณ
อ่าพระเจ้าเด่นคุณ
นะครับ อ่าเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพระเจ้าเกรซเป็นลูกของพระเจ้าก๊อต
อ่า
พระเจ้าก๊อตเป็นลูกของพระเพทราชา
ซึ่งเชื่อว่าตอนเนี้ยจะหา insert ง่ายด้วย
น่าโอเคไหม
<laughs> ไม่ต้องไปเอ้ยองค์ไหนอ่าเด่นคุณเกรดอ่าถูกถูกแน่นอน
อ่าเนี่ยเด่นคุณไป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  โอเคนี่คือ
ครับ
Family Tree ทั้งหมดอืมและเป็น
ครับ
Family Tree ที่เอ่ออยู่บนความไม่มีเสถียรภาพทางใจนัก
อืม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 
อ่ากับราชบัลลังก์นี้เพราะเริ่มต้นด้วยการปราบดาภิเษกขึ้นมาจริงๆเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์กันนะ
อืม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 
อืมตอนตอนต้นๆอะไรเงี้ยอืมในยุครสามรสี่มันที่เราเคยแตะแตะก็มีการที่เสนาอำมาตย์ต่างๆเนี่ยไปทูลรสามแล้วว่ามันไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม เออ
ต้องทำอะไรบางอย่างเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลยไปเนี่ยอาจจะเป็นผลเสีย
อืม
เพราะท่านเริ่มที่จะซ่องสุมกำลังด้วยถ้าถ้าอยากให้เราก็ก็บอกรู้สึกว่าโอ้ยเราเรื่องอยุธยาได้เอ่อบัดซบมากก็อาจจะกลับไปแล้วก็ได้เหมือนเดิมเถอะเถอะนะอืม
<laughs> กลับไปรัตนโกสินทร์เถอะพวกเธอน่ะอะไรเงี้ย
อย่างว่าเราเกิดไม่ทันทั้งหมดนะครับอืมอ่ะเพราะฉันเกิดในรัชกาลที่เก้า
อืมอืมอืม
พระเจ้าเกรซเนี่ยมีเรื่องราวหลายเรื่องที่น่าสนใจครับในรัชสมัยของพระเจ้าท้ายสระ
อืม อืม
นะครับ เอ่อหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจแต่ดูมีเอกสารหลักฐานเบาบางมากก็คือท่านทรงออกประกาศว่าห้ามกินปลาตะเพียน
อืม เฮ้ย
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เอ่อชอบ
จริงเหรอ
ชอบกิน
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครมากินเนี่ย
<laughs>
ก็คือจะปรับห้าตำลึงเพราะฉะนั้นออกประกาศว่าห้ามกิน
หวง อ่า เฮ้ย
จบเด่น แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมีแต่เอกสารเบาบางมาก
เออ อ่าอ่า
เอกสารอื่นๆน่ะก็ไม่ได้ชี้เนี่ยหรอแม้แต่ก็สนุกดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าเออ
อ่า อ่า
เราชอบกินอ่ะก็ห้ามกินห้ามหมดเลยทั้งแผ่นดินแต่ในสมัยหนึ่งที่อยากจะเล่า
อืม
ก็คือสมัยของพระเจ้าก๊อต
อืมอืม
พระเจ้าเสือเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ
อืม
แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
อืมอืม
นะครับ ว่าจริงๆแล้วท่านเป็นคนยังไงเห็นท่านผ่านการแสดงของคุณก๊อตจิรายุเนี่ยว่า
อืมอืมอืม
เฮ้ยดูเป็นคนที่ มุทะลุดูเป็นคนใจนักเลงดูเป็นคนเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยก็มีพงศาวดารที่เขียนไว้ทำนองนั้นจริงๆเขียนว่าพระเจ้าเสือเนี่ยท่านเป็นคนโมโหร้ายโมโหแรงนะครับแล้วก็มีรสนิยมบางอย่างที่อาจจะเป็นพระราชนิยมส่วนพระองค์
อืม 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 อืม
ที่ค่อนข้างที่จะยูนิค
อืม
นิดนึงนะครับ เล่าว่าท่านเนี่ยโปรดดรุณีแรกรุ่น
หุย
มากแบบ
หุย
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอะไรเงี้ย
เลยเหรอ
ก็คือใช่
อุ้ย
ก็คือเลยถ้าเกิดว่าเอามา มีเอ่อ อะไรด้วยเนี่ย
อ่า
แล้ว มันเขียนว่าถ้าเด็กนั้นมันเสือกดิ้นขึ้นมา
อ่า
อืมเขาใช้คำว่าเสือกดิ้นขึ้นมาเลยนะใช่
เสือกดิ้น อ่าเสือกนี่หมายถึงกระเสือกกระสนหรือเสือก
เสือกนะนะไม่รู้อาจจะอาจจะเป็นได้ทั้งสองแบบไม่รู้
<laughs> อ่าอ่าอ่า อ่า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 
จะทรงพิโรธ
เอ้า
อืมแล้วก็จะท้องยอดอกตาย
ของ
ท้องปากเนี้ยอ่าตายเลยซึ่ง
เออ
มีดูเหมือนจะมีเอกสารหลักฐานแค่ชุดแค่คนเดียว
อ่า
อืมจากแหล่งเดียวที่เขียนว่าท่านเป็นคนอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยอืม
อ่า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 
บางบางที่ก็เขียนว่าตูขาวสะอาดเลย
อ่า
เป็นคนดีดีแบบเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีอะไรเงี้ยไม่รู้ไง
อ่า อ่าอ่า
นอกจากนั้นแต่เราชอบเรื่องแซ่บไงเราก็จะรู้สึกว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันที่เรารู้สึกว่าอยากเล่าอืม
อืม เออ อ่าดอกจันไว้นะวิจารณญาณนะต้องมานะทัวร์อย่าเพิ่งมานะ
น่า วิจารณญาณ
<laughs> วิจารณญาณนะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ดูเป็น
อืม
Talk of the Town คือว่า เวลาท่านเสด็จทางชลมาศ
อือฮึ
อืมแล้วมีสนมกำนัน
อืม
หรือขุนนางเนี่ยที่ทำให้เรือมันโคลงอะ
อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่า เรือแบบโคลงเรือแบบ
เฮ้ยจะน้ำไหว
เออ ก็ จะมีคำสั่งว่า ให้เอาสนมหรือขุนนางอะ ไปโยนลงทะเลเกี่ยวเบ็ดไว้แล้วก็ให้พวกปลากิน อีกเรื่องหนึ่งถ้ายัง dark ไม่พอก็คือเราบอกว่าท่านอ่ะมีลูกสองคนใช่ไหมคือเจ้าฟ้าเพชรกับเจ้าฟ้าพร
อ๋อ อ๋อ
จริงๆอ่ะมีอีกคนด้วยอืม มีอีกคนหนึ่งลูกคนเนี้ย เป็นลูกที่มีนิสัยเอาแต่เหมือนกันแล้วก็ชอบออกคำสั่งอะไรประมาณเนี้ยทำนองทำนองเหมือนกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มีอยู่วันหนึ่งลูกคนเนี้ยสั่งให้เด็กอ่ะ อืมเป็นลูกกระจอกเงี้ย
อืม
ไปว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแข่งขัน
อืมอืมอืม
ซึ่งเด็กมันว่ายข้ามไม่ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมัน
อืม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 
เด็กพวกนั้นก็เลยตุย ก็เลยตุยไป
อ่า
รู้ถึงหูพระเจ้าเสือ
อ่า
พระเจ้าเสือก็เลยบอกว่าให้ลูกอ่ะ คนนั้นอ่ะกระโดดลงแม่น้ำ แล้วก็ให้จมน้ำตายเหมือนเด็กที่มันสั่งให้จมน้ำตายนะลูกตัวเองด้วย เราเลยไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นจริงมากแค่ไหนเกิดขึ้นจริงมากแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่มันถ้าจริงก็คือโหดมากอะกลับไปที่สิ่งที่เราคุยกันไว้ตอนแรกว่า
อ่าฮะ อ่าอ่า
การที่จะสร้าง character ของคนที่มีจริงในประวัติศาสตร์อะมันไม่เหมือนจินตนาการเว้ย
อ่าอ่า อืม
มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีให้รอมแพงขึ้นมาพูดว่าแบบว่า
อืม
อยากให้พระเจ้าเสือเป็นอย่างนี้เหมือนที่ เจ เค Rowling คิดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์จะเป็นยังไงอะนึกออกไหม
อ่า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 
แต่มันต้องเข้าไปดูในพงศาวดารดูจริงๆว่าเขาอะน่าจะมีอุปนิสัยเป็นยังไงมีการเขียนไว้ว่าพระเพทราชาเนี่ยครับท่านเนี่ยครองราชย์ตอนอายุห้าสิบกว่าแล้วแต่เป็นคนที่มีแววตาเขียนไว้เลยนะพระเพทราชาเนี่ยมีคนที่มีอุปนิสัยเฉียบคมตามันวาวเวลาจะพูดอะไรเนี่ยสามารถซื้อใจคนได้แต่จะค่อนข้างไว้ตัวกับศัตรูแล้วคิดว่าคนที่
อืม ครับ อืม อืม อ่า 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 อ่า
casting อ่ะเป็นพระเพทราชาเหมือนไหมล่ะแล้วเขาต้องทำการบ้านมาแค่ไหนกว่าจะมาเคาะให้เป็นนักแสดงคนเนี้ยแล้วเขาก็ทำได้ดีมากใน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 ทั้งบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตเลยนะ
อืมอืม อืม นี่เป็นสิ่งที่แบบคนอ่านนิยายเขาจะเถียงอะไรกันตลอดเลยนะว่าเฮ้ย casting สุดท้ายที่ออกมาเนี่ยเหมือนไหมกับภาพที่มีในหัวแล้วมันเป็นความสวยงามของของนิยายเนาะเพราะนิยายอ่ะ
อืม
ตัวอักษรน่ะเนื้อเรื่องมันขับเคลื่อนไปคำอ่ะคำที่เขาใช้มันทำให้เห็นภาพแต่สุดท้ายแล้วภาพที่มันเห็นจริงๆมันเกิดขึ้นในหัว
มันไม่ใช่แค่นิยายในหัวอย่างเดียวพี่เกียรติมันคือการที่ดูจากหลักฐานที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันติต่างไม่ได้ขนาดนั้นด้วยอ่ะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืมอืม
นึกออกไหมมันต้องดูจากพงศาวดารดูจากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมาประกอบกับที่พี่เกียรติบอกจินตนาการในหัวของคนอ่ะแสดงว่าเขาเลือกแล้วว่าเขาอยากให้พระเจ้าเสือเป็นพระเจ้าเสือในเวอร์ชันนี้
อืมอืม อืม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 
อืม จากหลักฐานนี้
อ่าอ่าอ่า
โดยที่เอาหลักฐานที่บอกว่าพระเจ้าเสือเป็นคนดีออกไปหมดเลย
เออพักพักไว้ก่อนแอบไว้ก่อนอ๋อ
เออ เอาแอบไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยในตอนแรกเนาะที่เขาบอกว่าแบบ เออที่พระเพทราชาถามพระเจ้าก๊อตว่า
อืม พระเจ้ากด
เอ้ย เออมีเนี่ยไปมั่ววุ่นวายกับผู้หญิง
เออ
ทั้งแผ่นดินแล้วมั้งแล้วพระเจ้าเสือตอบว่า ยังไม่หมดเลยสองสามคนมั้ง เออเห็นป่ะแสดงว่าเขาเลือกแล้วเว้ยเขาเลือกเวอร์ชั่น
เออเออเออ
มันมาแล้วอ่ะ
ใดๆเพื่อที่จะได้ไปศึกษาไปอ่านไปดูกันต่อ
อืม
แนะนำเปิดวาร์ปหน่อยเปิดวาร์ปหน่อยมีแหล่งไหนนะครับที่ที่อ่ะเราไปหยิบยกเรื่องมาที่อยากจะเฮ้ยถ้าสนใจเนี่ยเล่มเหล่านี้น่าสนใจ
อืม จริงๆมีเยอะเลยครับมีพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
อ่าคำบอกเล่า
ครับ
ต่างๆนะครับผม
อืมคำบอกเล่าของคนสมัยนั้น
ใช่ใช่ใช่แบบ
อ่า
คำบอกเล่าของกรุงของคนในในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เอ่อจดบันทึกโดยชาวพม่านะนอกจากพงศาวดารต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ครับ อืมอืมอืม
มีหนังสือเยอะเลยนะครับหรือมีช่องช่องหนึ่งที่
อืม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  เออเออได้เลย
เรามองว่าแบบเป็นเป็นครู
อ่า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 
ของของเราเลยคือช่องเอ่อหอยอภิศักดิ์อ่ะ
อ่า อ่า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 
อ่า รุ่นเก่าเล่าเกร็ด
เอ
ถ้าแบบ
อ
เข้ามาดูคุณพี่เข้ามาดูจะแบบว่า
เออ
คุณพี่คือครูของผมคนนึงอ่ะเออแล้วก็ลิงก์หนังสือต่างๆก็ไปดูได้ในช่องนั้นเลยมันแบบ
อืม อืมอืม
มีเยอะมีเยอะมากถ้าถ้าเป็น
อืม
ประวัติศาสตร์ในยุคกรุงศรีอยุธยาสุโขทัยหรืออะไรที่เก่ากว่านั้นนะ
อืม ครับ
อืมดูเออเขามันจะไม่ค่อยได้แตะ
อืมอืม
ในยุครัตนโกสินทร์เท่าไหร่
อืม
แต่ว่ากรุงศรีอยุธยาสุโขทัย
อืม
หรือเอ่อกษัตริย์คนไหนคนไหนคนไหนอะไรเงี้ย
อืม
อยากยกความดีความชอบให้ให้ไปเลยเพราะว่า
เออ
เรื่องราวในสมัยกรุงศรีอยุธยาเราไม่ถนัดจริงๆอืม
อืมอืม
ศึกษาบ้างอ่านบ้างแต่คงไม่ได้แบบลึกเท่านั้นอะไรเงี้ยพี่หอยเนี่ยเหมือนฟัง
อืม
professor
อ่า
อ่าเล่าเลคเชอร์แบบอินแบบเห็นภาพเหมือนไปอยู่ตอนนั้น
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ถ้าแบบอยากจะมาเมาเมาหลังคลาส
อ่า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 
เอาเมากับเราเพราะเราจำมาได้ไม่หมดหรอกเพราะเหมือนนักเรียนอ่ะเราจำมาได้ไม่หมดเรื่องออกไปแต่เราเราสนุกเท่านั้นเอง
ได้ <laughs> ยินดีนะฮะแต่ละเรื่องเนี่ยสุดท้ายที่เราฟังไปสนุกบ้างจริงบ้างแต่งบ้างนะฮะแล้วสุดท้ายเรื่องเหล่านี้ให้อะไรกับเรา
เออ เราไม่สามารถ judge คนคนหนึ่งอะ
อืมอืม
ได้จากการมองเพียงสเปกตรัมเดียวบาปบุญเนาะเรียนอะไรพวกนี้มาบ้าง
อืม เออเออเฮ้ย
คุณ คุณผู้ชม
นี่คุณเป็นบัณฑิตจิตวิทยาหรือเปล่า
จบจิตวิทยามานะถึงจะเกรดต่ำมาก
เออ <laughs>
การที่คนคนหนึ่งจะเชฟมาเป็นเขาได้อะมันต้องมีอะไรที่เอ่อมีผลกระทบกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวสิ่งที่เขาเจอมา
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
สภาพแวดล้อมอะไรต่างๆนะครับเราไม่สามารถดูว่าเขาเป็นแบบเนี้ย
อืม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  อืม
เพราะเขาเลว
อืม
เอ่อได้จากการดูเพียงแวบเดียวอ่ะเขาเรียกเป็นการดูแบบเหมารวมอ่ะดูแบบครอบๆคนแบบนี้โอ้ยผู้ชายเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละแต่งตัวเนี้ยบมากเลยเป็นเก้งแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมัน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 ดูแบบนั้นไม่ได้อะครับจะคนที่เกิดก่อนเราสามร้อยกว่าปีอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืม <chuckles> เออเออ
อืม ในประวัติศาสตร์มันทำแบบนั้นไม่ได้อะครับมันต้องอาศัยหลักฐานที่พอมี
อืม อืม
ที่อาจจะมาจากคนที่ทั้งมีและไม่มี bias
อืมอืม
ด้วยทั้งคนที่เข้าใจบริบทสังคมและคนไม่เข้าใจบริบทสังคมเขียนเอาไว้
อืมอืม
เราต้องเอามาเอาตรงนั้นมาประเมินในชีวิตเราเมื่อเราไปใช้ชีวิตอะ
อืม
เราใช้สติมากขึ้นกับการตัดสินคนคนหนึ่งอะผมว่าตรงนี้มันเกณฑ์ที่ดีที่ประวัติศาสตร์สอนเรานะต้องขอบคุณแหละขอบคุณละครพรหมลิขิตเนาะคืออยากจะฝาก
อืม อืมอืมอืม โอ้โห
เพื่อที่หาคอนเทนต์ให้เรามาเล่าได้ตอนนี้และหาคอนเทนต์ให้คนในอาณาจักรแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
อาณาจักรการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ได้ตื่นตัวการขนาดนี้คือ
อืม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  ครับ
ขอบคุณทีมงานขอบคุณแบบทุกอย่างที่สร้างเรื่องนี้และ
อืม อืม
ฝากติดตามพรหมลิขิตด้วยนะครับ
แอปชื่ออะไรนะแอปช่องสาม
สาม plus
<chuckles>
และถ้าเกิดจะต้องสมัคร
เออ
เอาเป็นสาม plus พรีเมียมจะได้ดูเร็วกว่าชาวบ้านเราจะให้คุณคนนี้มาขายสาม
เออเออเออ
plus พรีเมียมอ่ะขายสาม
อ่า
plus พรีเมียมจ้ะ
สวัสดีชาวช่อง Now You Can Speak ทุกคนนะคะ รายงานสดจากตึกมาลีนนท์ค่ะสาม plus Premium นะคะ มีโปรโมชั่นมากมาย ไม่มีโฆษณาคั่นแล้วก็สามารถดูย้อนหลังละครที่คุณคิดถึงได้ดอกส้มผีทองลำยองลำไย แต่ว่าที่ฉันแบบ จะไม่ฝากไม่ได้เลย ฝากดูพรหมลิขิตนะคะ จันทร์ถึงพุธนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ ดูสดดูสดฟินสุดนะคะ ดูทีวีกดสามสามดูมือถือกดสาม plus นะคะ แต่ถ้าใครดูไม่ทัน ดูย้อนหลังสาม plus พรีเมียมได้
โอเคนะฮะและนี่คือสิ่งที่พิเศษที่คุณจะได้จากสามวันพรีเมียมฝากติดตามนะครับละครเรื่องพรหมลิขิตด้วย
เออ อือ ๆ ๆ ครับผม
นะครับผมและฝากติดตามพวกเราด้วย
นะครับอ่ะ
อืม
เหมือนเดิมฮะ ทางฝั่ง Now You Can Speak นะครับ หลายท่านคง อ่า ได้ติดตามช่องเราอยู่แล้วนะครับ เห็นเรื่องราวสนุกๆของเรามากมายอยู่แล้วนะครับ
อืม
สำคัญก็คือปั่นยอดวิวกันหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ยอด
ครับ
ยอดเริ่มนิ่งแล้ว
อ่า
นะฮะ หลากหลาย อ่า เรื่องราวน่าสนใจก็จะมีอยู่ในช่องเราโยนกลับมาที่บ้านหลังนี้นะฮะ
ครับ อ่ะ เหมือนเดิมนะฮะใน
อ่า
ไอ จี ที่ไม่ได้ activate มานานมากแล้วนะครับแต่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้เราสัญญานะครับเพราะเพิ่งซื้อใหม่ๆมา
เออ <laughs> นี่เลย นี่ที่ใช้อยู่นี่เลย
เออคือตัวนี้นะครับผมนะยี่ห้อ
เออ
D something นะครับ
ดีเจไอ ดี เจ ไออ่า
เข้านะครับเข้านะฮะ ดี เจ ไอ นะฮะเข้าด้วยนะครับ
อ่า ฮะ
มันจะพยายามให้เกิดขึ้นได้เร็วที่สุดแต่
อืม ครับ
กลับไปที่ Now You Can Speak ครับนอกจากนอกจากนอกเยอะๆไปเยอะมา
เอ้า <laughs> โยนกลับมาแล้วเหรอ อ่า
สมมุติว่าดูในเวอร์ชันยาวอยู่อ่ะ
อ่า ครับ
เป็น YouTube
อ่าฮะ
นะครับเรายังมีเวอร์ชันสั้นก็คือ TikTok ด้วยนะครับไปปั่นวิวตรงนั้นได้
อืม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 ครับผม ได
นะฮะเรายังต้องการอยู่
้ เออเออ
เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ใน TikTok เรามี YouTube นะครับฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้ด้วย
อืมอืมอืม เออกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะฮะ
นะฮะ
ไปปั่นยอดวิวกันนะครับ ไม่ว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมคลิกไปดูนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ
ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่นะอเจ้า